เมจิ บัลแกเรียเขาเปิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เซ็ทโยเกิร์ตแอนด์ฟรุตนะคะ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากทานของอร่อย แต่ว่ายังรักสุขภาพอยู่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างมันตอบโจทย์เราเนาะเพราะว่าแบบมีเนื้อผลไม้ด้วย
ใช่ ใช่ เพราะว่าปกติเนี่ยเฟย์เป็นคนที่ชอบทานอยู่แล้ว ชอบทานทุกๆอย่างเลย แต่ว่าหนึ่งหนึ่งในสิ่งที่ชอบทานมากๆก็คือโยเกิร์ตเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าการที่เขาแบบผสมมาให้แล้ว เราไม่ต้องเสียเวลา แล้วมันก็เพิ่มความอร่อยขึ้นไปด้วยค่ะ
เออ
ได้ชิมแล้วรสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะ
ละมุนมากค่ะ
ต้องจูละมุนต้องจูละมุน
รสชาติคือละมุนมาก โดยเฉพาะแบบตัวสตรอเบอรี่คือเป็นรสที่เฟย์ชอบเป็นพิเศษ เพราะว่ามันมีรสแบบเปรี้ยวตัดหวานนิดนึงกำลังกลมกล่อม ได้ชิมกันหรือยังคะ
ชิมแล้วอร่อยมากเออพี่ละพีชอีกหนึ่งอันเนาะอ่ะฝากหน่อยละกันสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนยังไงยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากณตอนนี้นะคะ ซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาค่ะ แล้วก็หลังวันที่ สิบสี่ กุมภาก็จะหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทุกที่เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับ เมจิ บัลแกเรีย เซ็ทโยเกิร์ตแอนด์ฟรุตค่ะ
นี่
ไปเลยทริปเกาหลีค่ะเป็นไงคะ
ค่ะ
ลงเครื่องมาเป็นไงบ้าง
ลงเครื่องมาเพิ่งจะแยกกับเจมไปสองวัน
เออ
ก็เลยมาเจอกันเลยที่
เจออีกแล้ว
เออเป็น
นี่ค่ะ
จริงๆทริปนี้ไปทำอะไรบ้าง
ไงบ้าง
ก็คือไปมีไปเที่ยวด้วยทำงานนิดนึง เที่ยวส่วนใหญ่
เออ
<laughs> ค่ะ ก็คือพี่ๆเขาไปถ่ายรายการกัน YouTube คนดีที่ไหน แล้วก็สาวๆก็เหมือนกับโอเคว่างพร้อมกันพอดีก็เลยอ่ะนัดกันไปเที่ยว
เออ
เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่ไปกันครบคู่ยกเว้นพี่เกด
อุ้ย
อุ๊ย รู้ได้ยังไงพี่เกดไม่มีอ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นค่ะล้อเล่นนะพี่เกด
วางเพลิงใครพี่เกณฑ์อ่ะ
เออ
ก็คือเป็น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 ครั้งแรกใช่ไหมที่แบบ
เอาเป็นไงเออ
เออ
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่ไปเที่ยวกันแบบ คือเคยก่อนหน้านั้นไปถ่ายรายการคบคู่เหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้ก็คือใช้เวลาด้วยกันนานขึ้น
เออ
จริงๆเราไปเรา
สาวๆ
สาวๆหนุ่มๆเข้ากัน
ไปเราไปช่วยอะไรเขาบ้างเป็นทีมงานเขาไหมหรือว่า
เราไปช่วย ที่จริงเราก็ได้ช่วยเหลืออยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเฟย์เองเหมือนเพิ่งไปเกาหลีมาช่วงเดือนพฤศจิกาใช่ไหมคะ ก็เราก็เลยจะมีความโอเคคุ้นเคยกับสถานที่ที่มันอัปเดตเพิ่มขึ้น ก็จะโอเคช่วยในการหาร้านอาหารหรือว่าที่ให้คือคนมันเยอะเราจะต้องหาที่เป็นหลักเป็นแหล่งให้ให้ให้ลงให้ได้
แนะนำได้
ไม่งั้นมันก็จะแบบเดินหากันเป็น สามสิบ นาทีแล้วยังหาร้านไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะมีช่วยเหลือบ้าง
เวลาไปเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆมันแตกแตนไหมคะแต่ละคน
วุ่นวายไหมความวุ่นวาย
ใช้ได้ค่ะ
เรา
ใช้ได้เลย แล้วก็เป็นทริปที่นอนน้อยพอสมควร
เออ
<laughs> เสียเวลากับการเดินหาร้านเนี่ยแหละค่ะ
อย่างผู้ชายเขาก็สนิทกันอยู่แล้วแบบสาวๆเรามีความสนิทสนมกันมากขึ้นไหมพอแบบอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงกับทุกคนเฟย์ก็เคยเจอก่อนหน้านี้แล้วด้วย โดยเฉพาะน้องโบก็คือเจอกันตั้งแต่ตอนคามิกาเซ่
อืม
พอมาตอนนี้ก็โอเคแบบสาวๆ พอเจอแบบเรื่องช้อปปิ้งอะไรเงี้ย ก็ช่วยกันเลือกเหมือนกับเรามีคนที่ เหมือนมีเพื่อนสาวอะปกติก็จะแบบเป็นหนุ่มๆเขาก็จะไม่สามารถแบบช่วยเราตัดสินใจอะไรได้พอมีสาวๆก็ดีเหมือนกันค่ะ
แล้วอย่างหลายคนอยากให้สาวๆไปเป็นแขกรับเชิญในรายการบ้างเพื่อไปเล่าในมุม
อุ๊ย
มีแล้วไปแล้ว
เออจริงๆเรามีคิดอย่างนั้นไหมว่าอยากจะไปแบบแฉเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเขาเชิญเราไปเหมือนเราไปโดนรังแกมากกว่า <laughs> เราอยากจะไปไปโดนไปแฉเขาเหมือนกันใช่ไหมคะได้เดี๋ยวหนูจะจัดให้ค่ะ
เออ เออ
ทริปทริปนี้คู่ไหนหวานสุด
<laughs> อืมพูดได้เหรอคะ
คู่เราหรือเปล่าคู่เราหรือเปล่า
บอยเฟลแล้ว
เพราะดูจากไอจีน่าจะบอยเฟย์
คู่เรา
เออ
พี่บอยเหรอไม่เฟย์เฟย์ยกให้เป็นอเล็กกับโบแล้วกันเอ
เอ
เพราะอะไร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 
้ย
อ
คู่นั้นเขาหวานใช่ไหมไม่ได้ตีกันเนาะ
เพราะอะไร
ไม่ไม่ <laughs> ไม่เลยคนนั้นก็คือในจอนอกจอเป็นเหมือนกัน
เออแล้วแล้วของเราในจอนอกจอเหมือนกันไหมคะ
แล้วคู่เราหวานในจอนอกจอเหรอคะ
คู่เราก็คือคุณคุณพลอยเขาก็จะมีความแบบ หวานแบบกวนประสาทของเขาอ่ะมันก็เลยจะหวานไม่สุด
อืม <laughs> เออ
แต่ว่า
อาทริปทริปนี้มันได้มันได้มีอะไรแบบพิเศษพิเศษให้กันไหมคะ
ก็ที่จริงการไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันแบบครบๆครั้งนี้ก็ถือว่าพิเศษแล้วเพราะว่าเหมือนกับเราก็ได้ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นมุมที่เขาอยู่กับเพื่อนมากขึ้นเขาก็เห็นแบบเราแบบเล่นกับสาวๆอะไรอย่างงี้มากขึ้นก็
อืม
แค่นี้คนที่ไปด้วยแค่นี้ก็พิเศษแล้วค่ะ
ถือว่าได้เห็นตัวเต็มตัวตนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมคะเวลาไปเที่ยวกันอย่างเงี้ย
ก็ได้เห็นนะแต่ว่าที่จริงก่อนหน้านี้ก็เขาก็เป็นคนที่เมอเปิดเผยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหมือนกัน
อันนี้หมายถึงเฮียบอยใช่ไหม
ใช่หมายถึงเฮียบอยอะค่ะ
อ่ะแล้ว moment สองคนเรากับเฮียบอยมีมะ
ตอนที่ไปเที่ยวใช่ไหมคะ
อ่า
อืมอาจจะมีบ้างในช่วงเวลาแบบแข่งเล่นเกมอะไรเงี้ยที่เราต้องแบบโอเค แท็กทีม กันเราก็จะแบบช่วยเหลือกันเป็นพิเศษ
นอกนอกจากรายการมีแอบไปเที่ยวกันสองคนหรืออะไรหลบมุมสวีทกันไหมคะ
มันจะมีจังหวะที่แยกเดินประมาณสักสิบนาทียี่สิบนาทีแค่นั้นนะคะ <laughs> ก็คือเดินวนอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ทำอะไรก็โอเคต้องเจอกันแหละแต่ก็ดีเพราะว่าเราก็เคยไปไปเที่ยวแบบกับที่ไม่ใช่แก๊งทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยพอมาอย่างงี้ก็อยู่ด้วยกันก็สนุกกว่าค่ะ
มันแตกต่างกันเยอะมากกับการที่ไปกันสองคนกับไปแก๊งหมู่มาก
ที่จริงยังไม่เคยไปกันแบบสองคนจริงๆไม่มีแบบเพื่อนเฟย์ก็จะต้องมีแบบเพื่อนเพื่อนพี่ฟางหรือว่ามีแบบพี่ฟางอะไรอย่างงี้ไปด้วยใช่ไหมคะแต่พออย่างงี้ก็คือมันเป็นแก๊งใหญ่อะครั้งนี้เรียกว่าเป็นครั้งที่ปกติเฟย์จะเป็นคนแบบ plan ไปนู่นไปนี่แต่ครั้งนี้ก็อาจจะแบบว่ามี moment แบบเดินตามกลุ่มเขาไปไหนก็ไปกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีคึกคักดีก็พี่ๆเขาก็ ตีกันเล่นกันตลอดทางค่ะ
มีคนมีคนรอคู่เราเยอะมะ
<laughs> หมายถึงว่าล้อเหรอคะ
คนแซวคนแซว
แซว
คือณจุดนั้นอะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาแซวมาเขาก็จะต้องโดนแซวกลับ
เออ
เออเพราะว่าทุกคนแบบมีคู่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเฮียบอยเขามีออกอาการปกป้องเรา
อุ้ย หมดจริงเหรอคะ
เฮ้ย
ไหมคะ
เราหลุดนะคะ
<laughs> หมดแบบไม่เกลี้ยงอะหมดแบบไม่ทุกคน
เออ
หมดแบบไม่ไม่เกลี้ยงขาดพี่เกด
<laughs> เออ เออใช่ค่ะ
แล้วพี่เกก็ทำอะไรเขาอยู่คนเดียวเหรอ
พี่เกดก็ไปอยู่ด้วยกันทั้งหมดไม่มีใครทิ้งค่ะก็
เออ มีมีมี
ดู
เรามี
ใครไป
เสียง
คุณเกรซไปด้วยตลอด
กับพี่เกดไหมคะ
ดูคำตอบมันเราเตรียมมาจากบ้านแล้วนะ
เวลา ไม่ใช่เลยอันนี้คือเรื่องจริง
เออ
แต่ละคู่มีปลอบใจพี่เกดบ้างไหมคะ
มีปลอบใจพี่เกรทบ้างไหมก็เฮ้ยพี่เกรทเดี๋ยวนี้ซ้ายขวาตรงนี้คนนี้น่ารักนะอะไรอย่างงี้
อ๋อมีแนะนำแนะน
<laughs> แนะนำแต่ก็ได้แค่นั้นนะคะ
อ๋อ
มีตรงใจพี่เกดบ้างไหมคะแบบเราคิดแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องถามพี่เกรทเนะคะ
แล้วไอ้ช่วงสิบนาทีที่เดินกันเป็นคู่แล้วพี่เกดเขาไปกับใคร
พี่เกดน่าจะอืมกันอาจจะไปกับเจมส์ก็เป็นไปได้
อืม อ่ะแล้วว่าอะไรนะ
ค่ะ
อ่ะแล้ววาเลนไทน์นี้เตรียมตัวขนาดไหน
วาเลนไทน์นี้วาเลนไทน์นี้เตรียมตัวเตรียมตัวอยู่อยู่คนเดียว เพราะว่าพี่บอยไม่อยู่
เอ้ย
ไปทำงานต่างประเทศ
เราชอบพลาดเทศกาลพิเศษตลอดเลยเนอะครั้งที่แล้วก็โควิด
เราเราชอบดีเลย
ใช่ค่ะ ชอบ delay ไม่ก็ล่วงหน้าไม่เป็นไร เราก็แค่วันวาเลนไทน์เองวันเดียว
สีหน้าเราดูไม่ใช่
แต่แต่แต่ดูไม่ไม่ไม่น่าใช่
เอาไม่ใช่พลาดได้แล้วก็เป็นของขวัญมาให้ย้อนหลังแทนอย่างนี้ก็ได้
ต้องคูณสองไหมคะต้องคูณสองไหมของขวัญ
อุ๊ยไอเดียดีเหมือนกันนะคะ
มันไม่ตรงวันวัน
จริงๆวันสำคัญวันพิเศษอย่างนี้สำหรับเฟรมมันสำคัญมากแค่ไหน
ที่จริงเฟยเฟยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญแบบจำเป็นจะต้องคือแค่มีการนึกถึงพูดถึงแค่นั้นก็พอแล้วคือคิดว่าถ้าใครมีงาน ถ้าเรามีงานเราก็คงคิดว่าเราจะต้องไปทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกๆวันมันก็เหมือนเจอกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
คาดหวังกับเซอร์ไพรส์
ไปเที่ยวสองคนไหม
น่าจะไปเที่ยวสองคนช่วงวาเลนไทน์เหรอคะน่าจะอีกสักแป๊บนึงต้องรอผ่านคุณแม่ก่อนนะ
จริงๆเรากลัวเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาก็เซอร์ไพรส์หนักมากพอหลั่งจากที่หายจากโควิดครั้งนี้เรากลัวไหม
ใช
อ๋อ
ว่ามันจะแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกร
อุ๊ยมันจะมีอะไรอีกเหรอไม่ไม่มั้งแต่พี่บอยเป็นคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อยู่แล้วเขาก็จะเป็นคนแบบตรงๆเลยจะให้ของขวัญก็ให้เลยอะไรเงี้ยจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยมีแบบมุมแบบอยากจะเซอร์ไพรส์อะไร sweet
จะเป็นวาเลนไทน์ปีแรกของเขากับเราใช่ไหม
เป็นวาเลนไทน์อันนี้เป็นวาเลนไทน์ที่สองครั้งแรกก็ติดโควิดครั้งนี้ก็ไปทำงานพูดลอยๆเฉยๆ
ที่สอง
เออมี
แต่เวลาเขาเซอร์ไพรส์ของขวัญเราปุ๊บปั๊บเราก็แบบตั้งตัวมาทันเสมอใช่ไหมครับเฟย์
ก็ตั้งตัวรับอย่างเดียวใช่ไหมคะแต่เราก็จะมีเราก็จะมีของขวัญแบบเตรียมไว้ให้แล้วแบบสไตล์ผู้หญิงเราก็จะรู้สึกว่าเออผู้หญิงอาจจะมีความให้ความสำคัญกับเรื่องแบบพวกนี้นิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องแบบความสนุกอะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มันยากไหมกับผู้ชายอย่างเงี้ยหมายถึงว่าผู้ชายอย่างเงี้ยต้องต้องเตรียมแบบไหนให้เพราะวันเกิดเขาก็อย่างหนึ่งวันวาเลนไทน์ก็อย่าง
ก็เตรียมอย่างที่เราอยากให้เขาอยากให้เขาใส่อยากให้เขาได้อะไรก็คือไม่ต้องไม่ต้องอิงตามความชอบเขาอิงตามความชอบเรา
ความชอบเรา
อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณนะคะ
ไปยินเสิร์ตนิดนึงนะ
ค่ะ
เฟ่